สวัสดีครับบังวานตรงเป็นตุงครับผมวันนี้ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ ไปที่สเปนกันนะครับ เรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเชลซีนะครับ ทีมที่ตอนนี้ยังไม่มีกุนซือที่ <laughs> ยังไม่มีตำแหน่งกุนซือที่ถาวรนะครับโดยปลดแกรมพอตเตอร์ลงไปก็แต่งตั้งแฟรงค์แลมพาร์ดขึ้นมาคุมทีมชั่วคราวนะครับ นะครับในการไปเยือนราชาชุดขาวในครั้งนี้โอ้โหเรียกได้ว่าไปเยือน สนามเบอร์นาบิวนะครับมิสเตอร์ยุโรปนะครับอย่างเรอัลมาดริดของคาร์โล อันเชลตินะครับ คืนนี้นะครับด้วยกับฟอร์มการเล่นของเรอัลมาดริดนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าฟอร์มนั้นโอ้โหผิดกับการเล่นในลีกเลยนะครับการเล่นในลีกนั้นแทบจะยกแชมป์ให้กับบาร์เซโลนาไปแล้วนะครับเพราะว่านัดที่ผ่านมานะครับก็แพ้เปิดบ้านแพ้กับเบียริวไปสามประตูต่อสองนะครับแล้วก็บาร์เซโลนานั้นเสมอคู่แข่งอย่างบาร์เซโลนาก็เสมอกับคิวน่าไปทำให้แต้มในลีกนั้นขยับหนีออกไปกันอีกนะครับนะครับในลีกนะครับเรอัลมาดริดคงยกธงขาวให้กับบาร์เซโลนาไปแล้วแต่ว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นโอ้โหเขาไม่ยอมใครแน่นอนนะวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชลซีทีมที่ไม่มีกุนซือนะครับนะครับเป็นกุนซือขัดตาทัพอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับประสบการณ์ของกุนซือนั้นแตกต่างกันมากอยู่แล้วนะครับยิ่งประสบการณ์ของนักเตะกันด้วยแล้วโอ้โหเรียกได้ว่าเคี่ยวลากดินเลยนะครับเรอัลมาดริดนะครับชี้ไปเลยนะครับไม่ต้องเยอะเลยครับคืนนี้ด้วยกับศักยภาพของทีมศักยภาพของกุนซือนะครับแล้วก็เล่นในบ้านตัวเองนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดจะเอาชนะเชลซี ได้อย่างแน่นอนนะครับ จะกี่ลูกเท่านั้นเองนะครับก็ชี้ไปที่เรอัลมาดริดเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน อ่าจะเปิดบ้านเอาชนะผู้มาเยือนอย่างเชลซีได้แน่นอนครับชี้ไปที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดครับผมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายอีกหนึ่งคู่นะครับคู่สุดท้ายเป็นการ นะครับเจอกันเองใน ทีมเกาโชซีเอระหว่างเอซีมิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแชมป์สกูเดโตเกลโชซีเอในฤดูกาลนี้อย่างทีมนาโปลีนะครับเอซีมิลานนั้นในลีกนั้นอยู่ในอันดับที่สี่นะครับยังคงต้องการอันดับเพื่อไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าต่อไปนะครับผิดกับทางนาโปลีที่สามารถ rotation นักเตะนะครับเอาตัวสำรองลงเล่นในลีกนะครับในหลายๆนัดที่ผ่านมาได้แล้วนะครับก็เก็บความสดเอาไว้บู๊กับเอซีมิลานในคืนนี้นะครับ เฮดทูเฮดในการเจอกันมาของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้นะครับเปิดนัดแรกนั้นเอซีมิลานเปิดบ้านแพ้กับนาโปลีไปสองประตูต่อหนึ่ง ส่วนนัดต่อมานะครับนาโปลีนั้นซึ่ง ได้ได้แชมป์ไปแล้วนะครับเรียกว่าได้แชมป์ไปแล้วก็ส่งตัวสำรองลงแล้วก็พ่ายให้กับเอซีมิลานไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมา เรียกได้ว่านะครับคู่นี้สูสีกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าในฤดูกาลนี้ต้องยอมรับนะครับว่า นาโปลีเป็นทีมที่มีการเล่นดีที่สุดทีมหนึ่งในยุโรปนะครับ โดยเฉพาะศูนย์หน้าอย่างโอซิมเฮม โอ้โห เรียกได้ว่านะครับยิงกระจายเลยนะครับ จนตอนนี้ค่าตัวอยู่ในระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโรไปแล้วนะครับนะครับ คู่นี้นะครับด้วยความสดนะครับอย่างทีมนาโปลีด้วยกับเอ่อ เขาเรียกว่า ความกระหายในชัยชนะของนาโปลีนั้นนะครับโอ้โหย่อมมีมากกว่านะครับ ได้ไปแล้วหนึ่งถ้วย ปีนี้อยากจะประสบความสำเร็จในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกนะครับ ก็ชี้ไปที่ทีมเยือนอย่างนาโปลีนะครับ จะบุกไปเอาชัยชนะเหนือเจ้าถิ่นอย่างเอซีมิลานได้ครับผม สวัสดีครับ